สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับ Jacky อีกแล้วนะคะ กับภาษาเยอรมันกับ Jacky นะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง 5 คำค่ะ 5 คำ 5 คู่นะคะ ที่หลายๆ คนชอบแอบงงๆนะคะ วันนี้แจ็คก็จะมาเฉลยค่ะว่าถ้าเราออกเสียงแบบเนี้ยความหมายมันจะเป็นยังไงนะเราไปดูกันเลยค่ะคำแรกที่หลายๆ คนชอบพูดผิดคือคำว่า เกล หลายคนเข้าใจไหมคะคำว่าเกลแปลว่าอะไรเอ่ยเกลไม่ใช่นะคะคำนี้คือ Geld นะคะ Geld Geld นะคะคำที่สองค่ะคำว่า ich ich คำนี้นะคะคือ ich นะคะทำไมแจ็คถึงพูด ich เพราะว่าคำว่า ich เนี่ยในทฤษฎีของภาษาเยอรมันแล้ว ถ้าเกิดตัวเซฮาเนี่ยอยู่ข้างหลังตัว e ปากเรายิ้มใช่ไหมคะ ตัวนี้จะออกเสียงเป็นขอไข่ ถ้าเปรียบเทียบกับภาษาไทยแล้ว แต่ปกติแล้วเนี่ยคือเราเปรียบเทียบกับภาษาไทยไม่ได้100%นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าเซฮาอยู่หลังตัวที่ปากยิ้มหรือสระที่เรายิ้มนะคะ ตัวนี้จะออกเสียงเป็นขอไข่ แต่ถ้าเราออกเสียงเป็นคอควายอีกนะคะ ก็ไม่ผิดนะคะ แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับสถานที่ที่เราอยู่ด้วยนั่นก็คือภาษาพื้นบ้านนั่นเองเนาะ แต่ถ้าเป็นภาษาไทยหรือภาษากลางของภาษาเยอรมันเนี่ยก็จะเป็นขอไข่นะคะ ถ้าสมมุติว่าเราออกเสียงอีก พอเราไปเจอคำอื่นเนี่ยเสียงมันจะเพี้ยนนะคะ เช่นคำว่า hässlich ไม่ใช่ hässlich หรือคำว่า freundlich ไม่ใช่ freulich <laughs> โอเคคำต่อไปค่ะคำต่อไปคำว่า Auto Auto ไม่ใช่นะคะคำนี้ออกเสียงเป็น auto นะคะ auto เนาะตัวนี้นะคะคำต่อไปค่ะคำว่า specken specken ไม่ใช่นะคะคำนี้คือ sprechen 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 นะคะตัวนี้คือเซฮาเหมือนเดิมนะคะ อยู่หลังตัว A นะคะ A ปากเรายิ้มนะคะ ปากเราไม่ได้กลมเนาะเพราะฉะนั้นตัวนี้จะออกเสียงเป็นขอไข่นะคะ แล้วก็ ch นะคะ ไม่ใช่ s นะคะ ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่สอเสือนะคะจะต้องออกเสียงเป็น sprechen นั่นเองคำสุดท้ายค่ะคำว่าคำนี้นะคะ แปลว่ากระเป๋านะคะ กระเป๋าในภาษาเยอรมันคือ Tasche Tasche ใช่ไหมคะ ไม่นะคะคำนี้คือ Tasche Tasche นะคะชอชิงนะคะ SCH ไม่ใช่ตัว S 2 ตัวเนาะถ้าตัว S 2 ตัวเนี่ยแปลว่าถ้วยกาแฟนะคะ แต่ถ้าตัว SCH เนี่ยแปลว่า กระเป๋าค่ะ Tasche โอเค วันนี้เราก็ได้รู้เฉลยไปแล้วนะคะว่าคำเหล่านี้เนี่ยถ้าเกิดเราออกเสียงผิดเนี่ยก็คือความหมายเปลี่ยนบางครั้งเนี่ยจะขึ้นอยู่กับสถานที่ที่เราอยู่ด้วยนะคะคำเดียวกันแต่ว่าออกเสียงคนละเสียงนะคะ ก็บางครั้งเนี่ยอาจจะทำให้คนเรียนเนี่ยงง แต่ว่าไม่ผิดนะคะ เช่นคำว่า ich นะคะแต่บางคำเนี่ยถ้าเกิดเราออกเสียงผิดนะคะ ก็สามารถที่จะทำให้ความหมายของคำเนี่ยเปลี่ยนไปเลยนะคะ โอเค วันนี้แจ็คก็หวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยหลาย ๆ คนให้เข้าใจภาษาเยอรมันได้มากขึ้นนะคะ วันนี้แจ็คก็ต้องขอลาไปก่อนเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ค่ะ Tschüss.